ขันหางเชียงถึงนครใจเล่าใจผู้ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับขอบคุณกับดีเจกล้วย สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องสู่ขู่สู่ขั้น ตะวันได้ก็ดีเจกล้วยอัน สาวพิมพิลาสั้นขาถาเราเราเป็นไม่ห่างมาดิ
เราจะปากไปปากมาได้พี่น้องเด้อ จะปากไปปากมาในที่เราก็ได้
เจ้าจะเท่าไปหาเว่าให้คนได้ยินหลายทีสาธารณชน
เราบอกคอยไว้จังสัน
ให้บอกพ่อใหญ่ผู้เดียว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมากกับบันเพิ่นมากกับบันลูกสาวเพิ่นเอาขอเชิญนะขอเชิญเลยขอเชิญขึ้นมาทั้งทั้งหาเลยเด้อมาปอดแต่ปัญญาขึ้นมาเลยครับทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกกันละขึ้นมาละขึ้นมา
มามาทั้งแม่ทั้งลูกเดี๋ยวพ่อใหญ่สิเป็นผู้เบิ่งผู้แย่งดอก
ขึ้นมา
พ่อใหญ่สิเบิ่งแย่งดอก
เออเพิ่นนี่มาผู้เดียวปะนะเพิ่นก็อยากคูกันกู้ต่อเท่าก็คูดอกพะนะ
<laughs> หนาวลมพรมผ่าตัวพิเพลา หนาวฝ่าผิงไฟ หนาวมายิ่งให้มาอิงพอใหญ่กันตัว อาดีเจกล้วย มื้อนี้แฟนเพลง เปิดมาจากทั่วสารทิศเนาะเอาดีใจ ดีใจที่พี่น้องที่รักเป็นเพลงมา พอหนาเจอตากัน มาทางฝากซี่ทางกำฟังกาฬสินธุ์ กำฟังสารคามร้อยเอ็ด นั่นมาพอหนาเจอตากันมา ร่วมสังสรรค์ เป็นผาป้าหน่อยเนาะเป็นผาป้าสำหรับสถานีวิทยุแดนน้ำตินตา
ผาป่าบ่มีซ่องดอกนะครับ
ผาป้าว่ามีซ่อง
ซ่องพี่น้องอยากท่านแต่ใดก็ได้ว่านะครับ
อ่ะซ่องนี่บ่เอาเอาแต่เงินบ่
แม่นครับบ่ได้ว่าพี่น้องดอกว่านั่นดอกนะครับ
โอ้ ครับ กับพิมพ์ซ่องกับบ่ได้พิมพ์บ่ได้ซื้อซ่องยากคือว่าเฮ็ดแบบประหยัดเนาะ
บ่ คือกะ
เฮ้ยเจ้าไหน
โดยความเคารพพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็ช่วงสงกรานต์เนาะไอ้หมองไอ้บอกกับพี่ป้าป้าบอกที่นี่บอกไปทุนที่บลาก็ได้ว่า
ครับ
ก็อยากรบกวนพี่น้องนะจังพยาจามันทานในมือเศร้าได้ว่าที่บ่ได้มาได้ไปรดน้ำดำหัวพี่น้องถ้ามาน้องคาน้องคู่โปโล ฝากมาพี่น้องกับบ่หลายดอกพี่น้องห้าร้อยนะครับส่วนตัวเจ้าบาทนะครับพี่น้องครับฝากมาครับสถานีเฮา
ครับนั่นคือความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันครับ สถานีวิทยุศรีวิไลกับย้อนเป็นหลักแฟนเพลงสู่ผู้สู่คนครับคอยส่งเสริมสนับสนุน เนาะดีเจกล้วย
งานครับ
ผู้ละ แรงน้ำใจร่วมไหลเข่ากับเป็นไหลน้ำใจก็เลยเป็นพลังแห่งความสามัคคีแห่งความสำเร็จ และก็ยืนยัดอยู่ได้ก็ย้อนเป็นหลักแฟนเพลงครับสถานีครับบ่มีรักแฟนเพลงบ่มีผู้ซอยสนับสนุนอุ้มชูก็คงจะบ่สามารถที่ยืนหยัดอยู่ได้อันนี้สถานีแดนน้ำถิ่นปลาเฮาก็รู้สึกว่าอุ่นหนาฟ้าคั่งครับอ่า ซุ่มเย็นพร้อมและก็อบอุ่นด้วยแรงใจแรงเชียร์แรงศรัทธาของเบียร์รักแฟนเพลง บัดนี้เอาจังไดดีกี่กล้วย
เอาพญาจันทร์ เขาเจ้ากะซาก็ลือว่าเจ้าไปล่ำหันล่ำหนีว่าเสียงมวนเสียงงี้พี่น้องก็จะฟังเขาเจ้าคุณลองเพิ่งกันนั่งทาแต่เมื่อเช้านี่เด้ เออขึ้นมาแล้วก็เอาบอกอาจารย์ดนตรีรถมักเพลงไหนก็ได้นะครับ เอ่อเชิญคุณนายนะพี่แล้วกันเด้อ
ขึ้นทางบันไดเด้อลาเด้อขึ้นทางบันไดจะไปปีนขึ้น
เชิญคุณนาย ผู้ทางนานี่พี่น้องก็เป็นลูกนะครับผู้ทางหลังก็เป็นแม่นะพี่น้องเด้อ
เอาบอกตู้ลำโพงคน
ครับ
ลูกสาวขึ้นก่อน จ้า ลูกสาวก็ได้แม่ก็ได้ จ้ายูยี่ เอาปลอนรับเอาตัวมือต้อนรับครับสาวยูยี่ อันนี้ก็ลูกสาว ลูกสาวของแม่ อันพิมพิลา ใจก็อีกผู้หนึ่ง
ครับ
มีลูกสาวเจ้าคนเดียวนี่ มีมีผู้เดียวนี่ติ โอ้แม่กับลูกผู้ใดสาวก็กันวะ
เขาจะวางที่ได้พ่อใหญ่ ลูกสาวเดียวบ่อันนั้นก็เป็นบาป
บ่วางสันดอก เพิ่นว่าลูกสาวเดียวผู้สิมาดคาหลาย ลูกสาวไปคือสิมาดคากวางสร้างซีคุ้ยสาม ว่าลูกสาวผู้งามคนเดียวกอดทองแพ่งปันนันตีน้องสินสอดคนงาม แพ่งปันไหนก็ตามที่โสสุดลงใส่ หมอสมเด็จสิไปขายเป็ดไก่ขายสวนขายหน้า ขายนกกระทานกเขานกขุม เงินพ่อใหญ่ขายตุ่มได้สิบห้าสตางค์ อีกก็เงินขายดังได้สองสามบาทกะเซียวมาฟาดสื่อเตาหลังคนบ่มีอึดมีจนสื่อโน่นหลังเตาเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
นกแต่แต่กระบินความไปไพ่พะนะพี่น้องนกแต่แต่กระบินความ
บ้านบ่เห็นหน้าใจบอกกระไดผู้ใหญ่ที่งานเลยให้ฉันนี่แหละเด้อมาแทนเปิดงานวันนี้สวัสดีพี่น้องทั้งหลายสวัสดีพี่น้องทั้งหลายปู่ย่าตายายไอ้น้องมาว่าวันนี้ที่ฉันขึ้นมาวันนี้ที่ฉันขึ้นมาคือมาเป็นเมียผู้ใหญ่มาแทนผู้ใหญ่บ้านกันดอนจะบอกจะลูกจะหลานจะกวนเด้อแถวหน้า จะกวนเด้อแถวหน้าเมียผู้ใหญ่บ้านต้องไม่ก้อนหู ไปแล้วก็ฟังของฉัน นั่นแล้วบอกฟังเขาไปเดี๋ยวเมียผู้ใหญ่จับแล้วมาดูวันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่แต่อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่แต่อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่ ขอบคุณค่ะ โจไว้กลางน้ำเออสวัสดีเด้อและนี่เด้อนี่เด้อสวัสดีเด้อและนี่เด้อนี่เด้อเมียผู้ใหญ่บ้านที่ลงหานหมอลำเสียงต่ำกองเต็มตีเมาลีบะเลงเอินเข่งดังก้องเสียงก้องแล้วมันกองเขา เสียงลำแล้วมันกองเขาฟังดูแล้วมันยั่วยวนใจเมียผู้ใหญ่เราอดไว้บ่ฟังก็ดิ่งขึ้นสีกังจังก็ดิ่งขึ้นสีกังจัง ไปอยากให้เจอกันนะ จะเจอกันละมาจะเจอจะเจอกันละมาจะเจอเมียผู้ใหญ่เกิดตามลูกตามหลานวันนี้ละนาสื่อตะวันวันนี้ละนาสื่อตะวันได้ผลงานละแทนพ่อผู้ใหญ่ได้ผลงานละแทนพ่อผู้ใหญ่ จังได้จังไหนก็ได้จังไหนจังไหนก็ได้ให้ตกลงอย่าคงเกี่ยวอย่าก็เที่ยวเมียผู้ใหญ่บ้านนั่นปีสุดท้ายมามาตั้งเจ็ดที่เป็นผลงานเมียผู้ใหญ่บ้านนี่คือผลงานเมียผู้ใหญ่ บ้าน อ่าสำหรับอ่ารับสิ่งตอนนี้มอบทุกคนอ่าแล้วการพิเศษกับหลานสาวอ่าลูกป่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ อาแถมให้ก่อนหนึ่งค่ะล่มสาคนหลายใจ
ล่มซาคนหลายใจพะนะ เอาให้สอยเนี่ยพะเนี่ย สอยแบบธรรมะธรรมโม พุทธศาสนสุภาษิต อรุณนั่งปรมังสุขัง การซ้ำเศร้าเป็นสุขอันประเสริฐ
เขา ออกห่วงเป็นพวงกลม ถือสายลมลมเป็นหาว จากมาเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแม่ป่า มาคือบ้าแม่นพาแท้ สาวหน้าหัวใจแรงคือถอดเบาหนอคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสาย โอ้ยลม ก็ มาเด้อแม่แม่อยู่ด้านหลังต้นตะโกมาก่อนเด้อข้ามูมาก่อนแน่น่ะ สายลมเดือนตุลาออกพรรษาบ้านมาเตือนตึงหัวใจเศร้าหน้าคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหน้าคนไกลลมพัดแหงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าจะเคยบ่ไหวลมเบาเอินสายลม ตาอย่างน้อใส่ลมตีตีกระแสลมพัดมาทีหรือดีเป่าคอยไว้ว่า จำต้องไปเสียใจให้เป็นคนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญา อายใส่บ่บ้างจากเทือโตอายใส่บ่บ้างจากเทือโผกเรือเที่ยวกระเทียนใส่สวยคนเมืองว่าเหงาก็ไม่เบาว่าเขากองเหลืองที่ขอไกลเมืองไปอยู่หน้ากับน้องใส่ลงกองเตือนเลยว่าหอดแล้วนะหอดย่ำแล้วนะตัวอายบอกคืน เกินคืนน้องเดินคำคน ตาก็ไปป้อนอายอยู่หน้าวิซี มอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดี กันเจอจีน้องมาแล้วสะเทือน หาอายโทษเท่าใดก็บ่ดีเป็นมือเธอปิดน้องยังคิดวุ่นวายมีคน
น้องอาจารย์ไปทุ่นบอกว่ามาตั้งสามโมงเช้าเด้อปอพะนะมาฮอด พ่อคงชนะบุญหัวหน้าสถานีบ่ทันได้เปิดอยู่โรงงาน